ดูตัวพัดลมบ้างนะครับ หลักการทั่วๆไปเนี่ยเหมือนปั๊มแหละ ทุกประการ ยกเว้นบางอย่าง ยกเว้นบางอย่าง หลักๆก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ที่มันจะไม่เหมือนนะครับ คือพัดลมเนี่ยวาดยังไงเนี่ยพัดลมเนี่ย วาดอย่างนี้แล้วกันนะพัดลม เอาใหม่ พัดลมอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคไหม ปกติแล้วเนี่ยอย่างถ้าเทียบกับปั๊มไอ้ทางออกตรงนี้นะครับทางออกตรงนี้มันก็จะมีวาล์วใช่ไหมแต่ว่าของพัดลมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น damper ใช่ไหม damper มันก็จะเป็นลิ้นแบบเปิดปิดแค่นั้นเองนะก็หรี่ได้บ้างเลยแต่ว่า ใช้กับลมหรือว่า compressible fluid เนี่ย หรี่เลยอะไรมันก็จะไม่ค่อยแบบเป๊ะเท่ากับของเหลวอะนะครับแต่ว่ามันก็ใช้หรี่ flow ได้เหมือนกัน สำหรับปั๊มเนี่ย ตัวเนี้ย สำหรับปั๊มกับพัดลมเนี่ย ตัวเนี้ยให้ผลคล้ายๆกันคือ หรี่ flow เร่ง flow เนี่ย ไม่ค่อยจะมีผลกับเรื่องกำลังไฟฟ้าสักเท่าไหร่นะคือ flow ลดกำลังลดแน่แต่ว่านิดเดียวไม่ค่อยมีนัยสำคัญเท่าไหร่ ส่วนทางเข้านี่ครับ ส่วนทางเข้าตรงนี้ ก็จะมี damper เหมือนกัน ทีนี้ ถ้าเป็นปั๊มอ่ะถ้าเป็นปั๊มนะครับถ้าเป็นปั๊มนะฟังดีๆนะถ้าเป็นปั๊มนะครับ ถ้าเป็นปั๊มเนี่ยเราจะไม่ยุ่งอะไรกับตรงนี้เลยนะครับเราจะไม่ยุ่งอะไรกับทางดูดเลยนะ ทางดูดของปั๊มเนี่ยห้ามแตะต้องเด็ดขาดนะครับมันจะต้องเปิดวาล์ว 100% ตลอดเวลาโอเคนะครับสำหรับทางดูดของปั๊มของเหลวนะครับ ทางดูดจะต้องไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ แต่สำหรับพัดลมเนี่ย เนื่องจากอากาศมันเป็น compressible ใช่ไหมมันยุบตัวได้ใช่ไหมครับ เราจะพอเล่นอะไรกับตรงนี้ได้บ้างนะครับคือเราสามารถหรี่ damper ด้านดูดได้แล้วมันก็จะช่วยเรื่อง ลดการใช้พลังงานลงได้นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าของเหลวไม่ได้ถ้าของเหลวเราไปเล่นอะไรกับวาล์วทางเข้านะ มันจะเสี่ยงต่อการเกิด cavitation ครับ โอเคไหม แล้วก็นี่พัดลมจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาด้วยนะครับมีตัว guide vane นะครับ เรียกอย่างนี้ Guide vane vane แปลว่าใบพัดนะครับแล้วก็ไกด์นี่ก็คือหมายถึงนำทางนะครับ Guide vane ภาษาอังกฤษนะครับ guide vane ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ guide vane ภาษาไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อ๋อแล้วก็มีกลุ่มสุดท้ายเป็นเรื่องบำรุงรักษานะครับมาลองดู เปลี่ยนขนาดใบพัดนี่กฎของปั๊มกฎของพัดลมทั่วๆไปผมข้ามเลยนะเปลี่ยนขนาดใบพัดก็คือคุณลด curve ของพัดลมลงนะครับ แล้วพลังงานก็จะเปลี่ยนเส้นนะครับมันก็จะลดต่ำลงนะครับ ผ่านไป damper ด้านจ่ายเนี่ยไม่ค่อยมีผลอะไรกับพลังงานคือลักษณะการวิเคราะห์ fan curve กับ system curve เนี่ยไม่ต่างจากปั๊มนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่พูดซ้ำนะครับเรื่องจุดทำงานเปลี่ยนเวลาเราหรี่ damper พอเราหรี่ damper ปุ๊บก็คือเหมือนกับเราหุบ system curve เข้านะครับเหมือนปั๊มทุกประการนะผ่านไป แต่ว่าเนี่ยครับมันจะไม่ค่อยมีผลกับเรื่องพลังงานมีผลนิดเดียวไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นะครับ แต่ด้านดูดสิ ปั๊มเราทำอย่างนี้ไม่ได้ปั๊มเราหรี่ด้านดูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเสี่ยงกับต่อการเกิด cavitation แต่ว่ากับพัดลมเนี่ย การหรี่ damper ด้านดูดมันคล้ายๆกับการ ลดขนาด ของพัดลมลงนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้น curve มันเปลี่ยนเห็นไหม นะครับ curve มันเปลี่ยนเลยนะถ้าเกิดเราลดด้านดูดแต่ก็ต้องระวังเพราะว่า ถึงมันจะไม่ได้มีผลเรื่อง cavitation อะไรแบบของเหลวนะแต่ว่า ต้องระวังไอ้เรื่อง surge ที่ว่าแบบ ลมไม่คงที่แล้วมันก็จะวูบวาบวูบวาบแล้วเดี๋ยวไอ้พัดลมคุณก็จะแบบ พังมันจะสั่นมันจะพังนะครับ ผมหาไอ้นี่ไม่เจออ่ะผมแบบพยายาม search ใน Google หาเรียกว่า อะไรอ่ะ ความเสียหายที่เกิดจากการ surge ของพัดลมอะไรเงี้ยไม่เจอ ก็ กด ด้วย keyword คำว่า fan surge surge fan อะไรพวกนี้นะมันดันไปโผล่ คลิปของพวก Blackpink พวก Girl Group อะไรพวกนี้ว่ากรณีแบบแม่งแฟนเพลง ฮือฮากันอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลย ไม่เกี่ยวอะไรกับแฟนพัดลมเลยนะครับ ก็เลยยังหาไม่เจอเดี๋ยว หาเจอค่อยว่ากัน ส่วน guide vane นะครับ guide vane ก็คือ เหมือนเป็นตัว ใบพัดที่มัน fix อยู่กับที่นะใบพัดที่ fix อยู่กับที่มันมีหน้าที่แค่ บังคับทิศทางลมให้มัน เวลาไหลเข้าไปเจอพัดตัวใบพัดจริงๆอ่ะเวลาถูกดูดเข้าไปผ่าน guide vane เนี่ยมันจะบังคับทิศทางลมก่อน แล้วพอมันเข้าไปเจอกับพัดลมจริงๆอ่ะ มันก็กระแสการไหลของลมมันก็จะแบบเนียนไปเลยอ่ะนึกออกไหมมันก็จะ ไม่ต้องเปลืองพลังงานในการ ในการเปลี่ยนลมจากการดูดเข้าไปดิ่งๆอย่างเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นการหมุนนะอันนี้คือวิ่งเข้ามาเจอ guide vane ก่อนเพื่อบังคับทิศทางแล้วเวลาเข้าไปถึงใบพัดก็มันก็จะเรียกว่าหมุนแล้วเข้าไปเลยเนียนๆนะเพราะฉะนั้น พลังงานมันก็จะน้อยลงนะครับ พลังงานที่ มอเตอร์ ขับใบพัดจริงๆก็จะน้อยลง แต่ว่าก็มันก็จะต้องแลกกับ pressure drop ใช่ไหมที่มาขวางหน้ามันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการหาจุดที่เหมาะสมอะไรของมันอยู่ แล้วจุดที่ต้องระวังก็คืออย่างนี้ครับ คือมันจะมีช่วงที่มัน surge ด้วย ก็คืออาการเดียวกับที่เมื่อกี้พูดถึง damper ด้านดูดอะคือถ้าหรี่มากเกินไปก็ มันอาจจะทำให้ flow ต่ำลงไปอยู่ในย่านที่มันเกิดการ surge ได้นะครับ ก็ต้องระวังอันนี้ก็เหมือนกัน guide vane ถ้าเกิดมาขวางจนแบบ จน อะไรอะจน pressure drop มันสูงเกินไปอย่างเงี้ยนะมันก็อาจจะเกิดการ surge ได้เพราะ flow มันเข้ามาในย่าน surge ตรงนี้ไปแล้วนะครับ โอเค เนี่ยมันก็จะมีไกด์อะไรแบบนี้อยู่นะครับว่าเนี่ยจุดช่วงทำงานก็ควรจะต้องอยู่ข้างนอกนี้ไม่งั้นอยู่ในนี้นะระวังมันจะพังนะครับ โอเคไหมแล้วเขาก็จะมีช่วงแนะนำที่แบบ นี่เหมาะสมคือพยายามควบคุมให้ flow กับ head อยู่ในช่วงนี้นะครับเนี่ยอยู่ในช่วงแคบๆตรงนี้นะครับ โอเคไหมอันนี้น่าจะพอเห็นภาพนะครับ อันนี้การปรับความเร็วรอบนี้ก็อารมณ์เดียวกับ ปั๊มน้ำนั่นแหละนะ flow กับความเร็วรอบก็แปรผันกันเป็นกำลังหนึ่งกำลังสองกำลังสามอะไรอย่างนี้เราไล่กันหมดแล้ว แล้วการลดความเร็วรอบก็คือทำให้ curve มันเปลี่ยนใช่ไหมครับโอเคไหมอันนี้ก็พูดไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็พูดไปแล้วอ่ะเนาะ สมมุติว่าอันนี้คือ curve ของเรานะครับ curve ของพัดลม นะ แล้วก็ถ้าเราเปิด damper สุดคือเส้นนี้จุดทำงานอยู่นี่ แต่ว่าจุดทำงานที่เราต้องการแต่ว่า flow ที่เราต้องการจริงๆอยู่นี่นะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหรี่ damper พอหรี่ damper ปุ๊บก็คือกลายเป็นเส้นนี้โอเคได้ flow ที่เราอยากได้ แต่ ก็กินกำลังเยอะเกินไปนะครับ งั้นอย่ากันนั้นเลยนะครับเราก็เลยลด รอบลดรอบปุ๊บ curve เปลี่ยนมาตรงนี้นะครับ curve เปลี่ยนมาตรงนี้เมื่อกี้เราหรี่ damper ไว้ตรงนี้อ้าวจุดทำงานตรงนี้ใช้ไม่ได้เว้ยต้องเปิด damper ให้สุดโอเค ก็เท่ากับว่าพอเราลดรอบปุ๊บเราสามารถเปิด damper ให้สุดได้แล้วเดี๋ยวจุดทำงานก็จะเป็นจุดที่เราอยากได้ก็คือ flow เท่านี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเช็คว่าเฮ้ย head ยังโอเคอยู่นะส่งถึงปลายทาง ถ้าทุกอย่างโอเคแปลว่าเนี่ยเราลดรอบลงเนี่ยเดี๋ยวมันจะกินกำลังน้อยลงเป็นกำลังสามนะครับ อันนี้ก็ต้องดูให้เป็นนะครับ แล้วก็เนี่ยเหมือนกันพัดลมมันจะมีอาการ surge นะในขณะที่ปั๊มมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรียกว่ามีช่วงที่ว่า flow ต่ำสุดคือ ห้ามให้จุดทำงานมาตกในย่านสีแดงตรงนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนรูปนี้ก็จะเป็นแค่รูปที่ชี้ให้เห็นว่า เวลาเราลด flow ลงอ่ะ กำลังมันก็จะลดลง ถ้าเป็นทฤษฎีคือมันต้องเป็นกำลังสองใช่ไหม ทฤษฎีมันก็คือเส้นประอันนี้นะครับ การลด flow ลงด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ใช้ damper นะครับ ด้านส่งด้านดูดอะไรแบบนี้นะ ใช้ guide vane อะไรแบบนี้นะ สุดท้ายอ่ะไม่มีอะไรสู้อินเวอร์เตอร์ได้นะครับอินเวอร์เตอร์นี่เลาะใกล้เคียงกับทางทฤษฎีมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกวิธีการลดรอบเนี่ย ก็ ควรจะมาดูวิธีการใช้อินเวอร์เตอร์เป็นอันดับแรกนะครับ อื่นๆมีอะไรบ้างนะครับ อื่นๆก็จะมี ลดรั่วนะครับ มีเรื่องทำความสะอาดไส้กรองไม่ให้อุดตัน เพราะว่าอันนี้ก็จะทำให้พัดลมต้องออกแรงมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ทั่วไปก็งดจ่ายลมโดยไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าลด flow ได้ก็ลดอะไรอย่างนี้นะครับ ว่าไป ดูอีกนิดนะครับ เรื่อง VSD VSD นี่ก็ย้ำอีกทีนะ เราเคยคุยกันแล้วนะครับ ว่า ความเร็วรอบเป็น RPM ใช่ไหม มันคำนวณจาก 120 F ส่วน P ใช่ไหมครับ P นี่เป็นขั้วมอเตอร์ F เป็นเฮิร์ตซ์ของไฟฟ้า ไอตัวอินเวอร์เตอร์จริงๆก็คือเนี่ยแหละครับ มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เล่นกับเฮิร์ตซ์ของไฟฟ้านะครับ ตามโจทย์นี้เลย ถ้าเราจะลดรอบมอเตอร์ AHU จ่ายลมเย็นนะครับ ติด VSD แล้วปรับความถี่ไฟฟ้าลงจาก 50 เฮิร์ตซ์เป็น 40 เฮิร์ตซ์นะครับ มันแปรผันตรงกันใช่ไหมล่ะอันเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้ามันลดจาก 50 เฮิร์ตซ์หรือ 40 เฮิร์ตซ์ก็คือรอบคุณจะลดลงจาก 100% หรือ 80% นะครับ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าอีจังหวะเดิมอีกแล้ว ถ้าเกิดรอบลดลง 80% ใช่ไหม flow ก็จะลดลงเหลือ 80% Head ก็จะลดลงเหลือ 64% ใช่ไหม กำลังก็จะลดลงเหลือ 51.2% ใช่ไหมครับ นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะคำนวณได้ว่าเฮ้ยเดิม ใช้ 10 กิโลวัตต์เนี่ย มันจะเหลือสักกี่กิโลวัตต์นะครับ แล้วเราก็คำนวณเป็นพลังงานได้เนาะเนี่ยลดลงมา 51.2% นะครับนั้นเดิมเต็มเต็ม max คือ 10% เอ้ย 10 กิโลวัตต์ก็จะเหลือแค่ 5.12 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ที่เราประหยัดได้นะครับ อันนี้คือตามทฤษฎีใช่ไหมส่วนพอไปวัดจริงครับวัดได้ 5.05 กิโลวัตต์นะครับ ก็คำนวณสิว่าที่ลดลงได้เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับคิดเป็นพลังงานเท่าไหร่คิดเป็นเงินกี่บาทอะไรเงี้ยนะ โอ้ปีละแสนเลยนะตัว10กิโลวัตต์นี่ลดได้ปีละแสนกว่าเลยนะเนี่ย พอดีเห็นยี่ห้อของเครื่องมือวัดของไออุปกรณ์ VSD กำลังจะเอาคณะเรานี่แหละ คณะวิศวะเรานี่แหละจับเซ็น MOU กับ Danfoss นี่แหละนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้สร้างโปรเจกต์อะไรทำร่วมกันแล้วก็ นักเรียนจะได้ มีโอกาส ทำงานร่วมกับบริษัทจริงๆอะไรเงี้ยนะ ในระหว่างเรียนหนังสือนี่แหละนะครับก็กำลังพยายามเดินหน้าทำอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ถ้านักเรียนคนไหนกำลังจะเรียนจบปีนี้ก็แล้วอยากทำงานกับ Danfoss นะครับหมายถึงว่าอยากทำโปรเจกต์ร่วมกับ Danfoss เนี่ย ก็อย่าเพิ่งรีบจบครับอยู่ด้วยกันอีกสักปีหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกมาตรการทั่วๆไปแล้วมั้งดูเร็วๆเนี่ยก็ดูว่าจะไปบำรุงรักษาอะไรตรงไหนบ้างเนี่ยอย่างเวลาเขาตรวจปั๊มกันบางทีเขาก็จะมีไอ้ เหมือนหูฟังนะครับเหมือนหูฟังหมอเลยแหละก็คือไปจี้ตามพวก เนี่ยแบริ่งอะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับเขาก็จะฟังดูว่า เนี่ยพวกแบริ่งอะไรตรงนี้นะครับก็จะคอยฟังดูว่ามันมีแตกมีอะไรไหมนะครับ ก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิหรือบางทีก็ใช้มือจับเอาเนี่ยแตะมอเตอร์ว่ามันร้อนเกินไปไหมอะไรอย่างนี้นะครับ มันมีหลักการลูกทุ่งอยู่นะแบบ เอามือแตะไว้แล้วก็ทนได้3วินาทีหรือเปล่านะครับถ้าทนได้3วินาทีก็แปลว่ายังไม่ร้อนเกินนะครับ ซึ่งอันนี้ ถ้าเกิดเราเอา คนในรัฐบาลนี้มาเป็นช่างซ่อมบำรุงนี่ มอเตอร์แม่งไม่มีเจ๊งสักตัวนะครับเพราะว่ามันจับได้จะ10วิหรือชั่วโมงนึงมันก็คงจับได้นะครับ เพราะผิวหนังมันจะหนาๆหน่อย อันนี้มันแค่ดูรูปแล้วล่ะเนี่ยนี้แบบมีไอ้ชุดนี้ใช่ไหมชุดส่งกำลังใช่ไหมพุลเล่กับสายพานอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วแหละ ขอดูชื่อมาตรการนิดนึงนะ เปลี่ยนเอาปั๊มไหนที่ประสิทธิภาพต่ำลงก็เอาออกไปลดขนาดใบเรียนแล้วนะครับปรับลดรอบเรียนแล้ว ลดขนาดใบปรับลดรอบไปแล้วนะครับ ปึ๊บซ่อมรั่วอะไรนี้ไปแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับเปลี่ยนปั๊มติดอินเวอร์เตอร์ step control นี่นึกไม่ออกว่าทำอะไร อันนี้ก็คือถ้าไม่ใช้ก็ปิดซะนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการว่าชุดไหนประสิทธิภาพสูงเลือกเดินชุดนั้นก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ชุดที่ประสิทธิภาพแย่ก็เอาไว้เป็นชุดสำรองนี่นะ นี่ปรับลดรอบก็ จะได้พลังงานน้อยลงใช่ไหมอันนี้ก็ไปปรับการทดรอบด้วยพุลเล่นะครับอาจจะปรับขนาดของพุลเล่ น่าจะหมดแล้วมั้ง VSD เปลี่ยนพัดลม อันนี้ไม่แน่ใจว่า Axial มันกินพลังงานน้อยกว่าในบางกรณีหรือเปล่า อันนี้คือไม่ใช้ก็ปิดซะอะไรเงี้ยนะครับ จังหวะไหนไม่ใช้ก็ปิดเนี่ยเหมือนกันนะครับ น่าจะหมดละโอเค อ่ะมีคำถามอะไรไหม ไม่มีเราแยกย้ายแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่เรื่องแล้วนะ ก็อาจจะต้องตัดสอบเรื่องไฟฟ้ากันสักทีนะครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ